พี่ครับเอาใหม่เพื่อความเข้าใจทุกคนฟังไว้ก่อนนะ จริงๆแล้วนะครับพี่ เวลาเราดูจริงๆนะในเชิงปัญญาของคนนะดู4กับดู5เท่านั้น
แล้วถ้าอันนี้มันเป็นสี่มันจะคืออะไรคะ4ฐาน11
พี่ครับมันไม่ได้เสียหายเลย แปลว่าคุณภาพของดาวพุธคือเชิงมีแต่เผอิญว่าฐาน11มันเป็นฐานดีไหมดีค่อนข้างบริสุทธิ์นิดหนึ่งนึกออกไหมครับ คือ จะโกงใครอะยากแท้ ต้องคือฐานดีๆมากๆจะโกงใครมันจะยาก พฤหัสดีมากๆจะคิดผิดอะไรอะทำผิดอะมันก็ยากจะรักษาแนวทางหรือความถูกต้อง โดยสำนึกอะสูง แต่คนพวกนี้โดยสำนึกสูงนะครับชอบคิดว่าอะไรไหมเราไม่กินเนื้อเสือเราไม่กินเสือและเราชอบคิดว่าเสือจะไม่กินเราดังนั้นคนพวกนี้ถูกเอาเปรียบได้ง่ายต้องระวังไว้ให้ดีใครก็แล้วแต่ดาว4ฐานดีสวยๆ ฐานที่เป็นสุภเคราะห์ดาว5ฐานดีที่เป็นสุภเคราะห์สวยๆระวังไว้นะครับว่าคนอื่นพร้อมจะเอาเปรียบ ด้วยความที่เราคิดว่าเราไม่โกงเขาเราดีต่อเขาเราเต็มที่กับเขาเขาจะต้องดีต่อเรามองโลกเชิงบวก แต่ผลที่ได้อาจจะเป็นการกระทำเชิงลบ
ของน้ำ4ฐาน16แล้วก็5ฐาน19
คนพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นแต่เข้าใจชีวิตก็ไม่คิดอะไรเยอะ ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ทำคุณคนไม่เคยขึ้นแต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับชีวิตอะไรมากเพราะเข้าใจชีวิตถึงเหตุผลคนพวกนี้จะตกผลึกชีวิตจะเข้าใจปรัชญาชีวิตได้ง่าย พวกไอ้5ฐาน19ดังนั้นพวกนี้ไม่ได้มีปัญหา
อยู่กับกำลังตัวเอง
ก็คือพระนั่งอยู่บนแท่นน่ะ
5 39อยู่กำลังตัวเอง
มันก็โอเค พระนั่งธรรมาสน์อะครับสอนเก่งเทศเก่ง รู้การใช้ชีวิตเข้าใจสัจธรรมอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีงามตกผลึกง่ายเก็ตอะไรไว
อาจารย์คะแล้วทีนี้ เพราะว่าอย่างดาวห้ากับดาวพฤหัสเนี่ยเขาก็อยู่กันเขาเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่
ดาว5กับดาวพฤหัส
อย่างดาวห้าเนี่ย ดาวเสา ห้ากับเสา ส่วนห้าเนี่ยเขาก็จะเก่งว่าฉันเป็นตำรา
จริงๆแล้วถ้าเอาตรงๆนะครับ
เจ็ดเนี่ย
ชีทที่ให้ไปคราวก่อนนู้นที่เป็นคู่ดาวเห็นไหม อันนั้นเป็นคู่ดาวทางโหราศาสตร์กับคู่ดาวทาง7ตัวที่มีฐานกำลัง ถ้าถามว่าฟังไว้ก่อนนะครับ5ฐาน5อยู่บน7เลยจะได้อ่านมา2ดาว5เสาต้องกัน อะไรที่5เสาต้องกันนะครับส่วนใหญ่นะครับ การวางตัวดีประสบการณ์มากนึกออกไหมครับเข้าใจชีวิตลึกซึ้ง เรียนรู้อะไรนะครับทุ่มเทกับมันไม่ย่อท้อ ต้องมองอย่างนี้ก่อนถ้า5อยู่5กับ7มาต้องกัน
57หรือ50
ได้หมดเลยครับมัน5 7 50พวกนี้นะครับได้หมดเลย
20
53นะคะ
53อันเนี้ย ถ้า53มอง13เป็น4ก่อนนะ คิดอะไรก็แล้วแต่เริ่มเรียนเริ่มศึกษาอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แวบแรกของความคิดแต่อยากจะพิสูจน์ไม่ได้เชื่ออย่าง 100% ตั้งแต่แรก เพราะ13มันเป็นคู่อะไรกันก่อนขัดแย้งไกลๆนะ อาทิตย์กับอังคารจริงไหมครับขัดแย้งกันไกลๆดังนั้น5อยู่บนฐาน13นะเพราะอยากจะพิสูจน์จึงเรียนรู้ใช้คำนี้ก่อนแต่เรียนรู้แล้วถ้า ปรับตามความเข้าใจเนาะครับกลายเป็นความตกผลึกจะเรียนรู้อะไรทุกอย่างได้ไวต่อยอดหรือนำไปต่ออะไรต่างๆหรือมาปรับใช้กับชีวิตได้ง่าย เพราะสุดท้ายมันจะกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ คนที่ไม่เชื่อแล้วเข้ามาพิสูจน์แต่เวลาเก็ตเนี่ยมันจะไปได้ไวเพราะมันจะปลดล็อกความรู้สึกต่างๆที่เรารู้สึกว่าอคติทิ้งไป แต่ถ้าไม่ใช่วางทันทีเพราะบางครั้งอาทิตย์ต้องอังคารฐาน13เนี่ยครับก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะ แต่มันอาทิตย์ต้องอังคารแต่13นั่นก็ซ่อนในความเป็นดาวพุธ ผลของดาวพุธก็คือเชิงทักษะยังมีอยู่ ใครก็แล้วแต่นะครับ5 4เข้ามา4 5เข้ามานะครับ เรียนรู้อะไรไว ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ4มันเป็นยังไงก็ไหวพริบ5คือปัญญา ดังนั้นพวกนี้ไวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูอะไรด้วยได้ไหมครับ skill การใช้ชีวิตเขาด้วย เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือไหมถ้าชอบอ่านหนังสือชอบทันโลก ความคิดจะไม่เคยหยุดนิ่งจะเรียนรู้และตกผลึกไปเรื่อยๆจะสนุกกับการเรียนรู้แต่ถ้า skill เขาไม่เอาสังคม กลายเป็นว่าดื้อและหลงอัตตาสอนยาก เพราะรู้คิดว่ารู้มาก มันก็จะต้องดูอะไรด้วยประเมินความจริงของชีวิตไว้ด้วยว่าคืออะไร แค่นั้นเอง
คืออาจารย์ดูฐานเสร็จแล้วน่ะ สมมติว่ามันเป็น15เอ้ยกำลังจันทร์แล้วจันทร์มันเสีย
ครับผม กำลังจันทร์มันเสียถ้าจะตามไปดูจันทร์ขยายก็ได้แต่เอาเข้าจริงนะอันนั้นเราเรียกว่า detail หรือรายละเอียดในการอ่านเพิ่ม
ก็คือให้ยึดตัวฐานสี่เป็นหลัก
พี่ครับ5ฐาน15จริงๆพี่ต้องมองอะไร15ตัวนี้เป็นกำลังพระจันทร์มองตามจันทร์จริงไหมแต่สุดท้ายพี่ก็ต้องตามดู6ด้วย
แต่หกมันไม่เสียแต่จันทร์เสียกว่าจะได้
ก็นั่นไง จันทร์เสียไม่ใช่อะไรจันทร์เสียนี่แหละที่โชคสอนว่าคำว่ากาลีมหาคุณเมื่อกี้ ดาวดวงใดในเดือนเสื่อมคุณก็ต้องปรับตัวโดยเอากาลีมาหาคุณเข้ามาปรับแก้เพราะมันคือส่วนขาดในจริตในสันดาน เช่น โชคนะครับสมมติว่าจันทร์เสีย ดาวจันทร์เสีย2ต่ออย่างนี้เห็นไหม ดังนั้นจริตของโชคนะครับโชคเอาใจคนไม่เป็น ดังนั้นนะครับในดวงไม่ได้มีอะไรมากในการสอบดวงนะครับตามดาว3 4 5คุณภาพของความมุ่งมั่น ตามภพสุภกรรมะลาภะ มันเป็นภพศักยภาพของชีวิต แล้วก็มาค่อยดูว่าคู่ดาวเด่นที่จะแกะกับมันคืออะไร ค่อยๆเรียนรู้กับมันไปเพราะตรงนี้เราเรียกว่าศาสตร์แห่งชีวิตนะ โชคเอาชีวิตจริงของโชคมาสอนพี่ทั้งหมดในทุกด้านในการตกผลึกในการใช้วิชาดังนั้นโชคไม่ได้สอนเหมือนครูโหรทุกท่านที่เขาสอนกันเป็นกันโชคสอนในความเป็นโชคว่าใช้แล้วมันสำเร็จยังไงกับชีวิตมันมีเหตุผลรองรับและความเข้าใจยังไงเป็นหลักเท่านั้นเอง คราวนี้ย้อนกลับมาดูดวงที่1พี่ครับ อายุย่าง39ให้วงที่เลข2ย้ำ7วงที่2ย้ำ7อยู่บนฐาน14ตามวง7ปิตาตามวง2โภคาตามวง2ตนุตามวง7อริ ตามวง7สุภะตามวง2ลาภะ ฐานที่8 2อุบาท7อุปถัมภ์7นาวัง2ภริยัง ดวงนี้เข้ามาปรึกษาตอนประมาณ4 โมงเย็น วันพฤหัส จำการไล่ยามในคราวที่แล้วได้ไหม ประมาณ4 โมงเย็นเนี่ย4 โมงกว่าๆเนี่ยยามช่วงที่เท่าไหร่ ช่วงที่7ไหม ช่วงที่7ขับซิเป็นดาวอะไร มันวันพฤหัสนะครับ5 3 1 6 4 2 7 7ไหม แสดงว่า ในวันพฤหัสช่วงเวลา4 โมงกว่าๆ4 โมงเย็นกว่าๆนะครับ เป็นดาวเสาร์เป็นยามเสาร์ไหม ยามเสาร์ใช่ไหมครับดังนั้นยามเสาร์ต้นกลางปลาย ปลายไหม เสาปลายไม่เอ่ย เพราะเสาต้นก็คือบ่าย 3จนถึง3 โมงครึ่ง ยามกลาง3 โมงครึ่งจนถึง4 โมงแล้ว4 โมงจนถึง4 โมงครึ่งนี้ยามปลายจริงไหมแสดงว่า ดวงนี้โชคใช้การตรวจสอบยามก่อนจะทายดวง พี่ก็ต้องวงอะไรไว้7เนี่ยพี่ครับยามต้นก็หาเสาในฐานที่1ยามกลาง นะครับเมื่อช่วงเวลากลางหาเสาในฐานที่2แต่มันเป็นว่าเสาปลายเข้าใจไหม ก็ต้องวงในฐานที่3เขียนเครื่องหมายสามเหลี่ยมก็ได้ที่เลข7 7เป็น สุภะอยู่นึกออกไหมครับ7ย้ำอะไรเอาง่ายๆ7ฐาน15ก่อนจบ
7 2 7 2
พี่รู้ไหมแวบแรกของวันนั้นน่ะมันเป็นความกระหยิ่มยิ้มย่องว่า กูเจ๋ง กลายเป็นหลงตัวเองนะแต่ไม่ควรจะความรู้สึกนี้นะเพราะโชคออกคำทำนายได้โดนมากฟุกโดนมาก พี่ครับสุภะมันแปลอะไรได้บ้าง ชื่อเสียงการดีงามต่างประเทศได้ไหม ได้ ฐาน15จันทร์ จันทร์ก็แปลว่าการเดินทางการต่างประเทศได้ไหม แล้วก็เสือกมีอะไรด้วย นาวัง นาวังแปลว่าการเดินทางได้ไหม การต่างประเทศได้ไหม โชคถามเขาเลย คุณเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหรอครับ ดูดีขึ้นมาทันทีเลย
ทำไมถึงต้องกลับ
พี่ครับมันทำไมกลับมา คือเอาฟังไว้ก่อนนะครับฟังอันนี้เป็นความจริงนะพี่ครับดวงยามสอนแล้วไม่ได้แปลว่าทายได้แม่น 100% ทุกคน แต่อาจจะแม่น 40% 70% 80% 90% มันอยู่ที่ประสบการณ์หน้างานด้วยส่วนหนึ่งจริงไหมแล้วส่วนหนึ่งที่พี่ไม่เคยรู้เลยนะครับเราเรียกว่าพัสสะสัมผัสนิมิตยาม บางครั้งอารมณ์มาเห็นดาวเห็นปุ๊บเลยนะความฟุ้งฟิ้งในจิตที่เราเรียกว่าติ้งแวบอ่ะ มันขึ้นมาประกอบด้วยจริงไหมมันสังหรณ์มันเอะใจมันควรจะอย่างนี้มันควรจะตรงนั้นแหละเป็นองค์ประกอบในการคัดความหมายดาวด้วยนะ แต่เวลามันติ้งแวบขึ้นมาโชคก็รอบข้อเฮ้ยสุภาพก็ต่างประเทศได้นี่หว่า15ฐานจันทร์นึกออกใช่ไหมก็เป็นต่างประเทศเดินทางนี่หว่าเฮ้ยแม่งเสือกมีนาวังมันก็ต่างประเทศนาวัง มันเดินทาง กู ฮึกเหิม 80% เลยบอกว่า คุณเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหม ยังไม่จบเขาไม่ทันจะตอบเลยว่า กลับมาเหมือนจะมาดูอะไร ทำธุรกรรมบางอย่าง ให้เหมือนกับพ่อเหรอ เนอะไหมคนเดินทางต่างประเทศโดยอายุขนาดนี้กลับมาไม่ใช่นักศึกษากลับมาแล้วนะ แต่กลับมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าอุปถัมภ์ใคร เหมือนมาทำธุรกรรมบางอย่างเหมือนมาอะไรต่างๆให้พ่อให้แม่หรือเปล่า
มาเปิดพินัยกรรม
ให้ผู้ใหญ่
ให้ผู้ใหญ่ทุกคนชอบว่าปิตามาตาอุปถัมภ์ก็แปลว่าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์จริงไหม แต่อันเนี้ยพี่ลองคิดดูถ้าเด็กเรียนจบมาพ่อแม่อุปถัมภ์จริงไหมแต่เนี้ยตัวเองอายุขนาดเนี้ย น่าจะไปอยู่ต่างประเทศมานานแล้วจริงไหมแล้วกลับ มาเนี่ยส่วนใหญ่ต้องทำมากลับมาทำธุรกรรมแน่ไม่บ้านก็ที่ดิน อาจจะปลูกบ้านซื้อบ้านหรือทำบ้านซื้อที่ดินให้พ่อแม่ต้องคิดในลูปของความจริงในชีวิตก่อนจริงไหม เอาง่ายๆผู้หญิงไทยไปหาเงินมาจากต่างประเทศแล้วกลับมา
ซื้อบ้านให้พ่อซื้อให้แม่
เดาในลูปนี้ก่อนจริงไหมแต่เอะใจนิดหนึ่งเราเห็นอายุจรเขาอยู่นี่
ถามว่า
ลาภะฐาน7อ๋อโภคาก็ย้ำนาวังอะไรพวกนี้ก็ย้ำหมดเลยเห็นไหม ยิ่งในดวงจรของเขานะไม่เอาดวงยามแล้วนะดวงยามมันแค่กองเห็นดวงยามปุ๊บมามองปีจรก็กลายเป็นว่า2ย้ำ7ใช่ไหม มีโภคาไหม มีปิดตาอยู่ไหม มีสุภะอยู่ไหมมีลาภะอยู่ไหมเรื่องเงินเห็นไหมครับมีอุปถัมภ์อยู่ไหม มีนาวังมีอะไรต่างๆพวกนี้อยู่ไหม เผอิญว่ามันก็ย้ำด้วยมันก็เลยรู้สึกว่า แล้วก็เดาทางเหตุการณ์ที่โชคบอกว่าซิงแวบประสบการณ์มันจะมองหน้างานเองว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุขนาดนี้กลับจากต่างประเทศ ไม่ได้กลับจากเที่ยวนะเพราะอะไรรู้ไหมคนที่อยู่ต่างประเทศมาเป็น10 ปีสำเนียงไทยจะติดลิ้นต่างประเทศจริงไหม เวลาจะพูดอะไรก็แล้วแต่จะมีความดัตช์ อยู่นิดหนึ่งจริงๆน้ำเสียงเขาจะสเตทคำเวลาคนผ่านต่างประเทศมา